흩어진 제자들 꼭 기억해야 될 것 세 가지. 우리는 왜 연결시키는 하면은 결국은 세계복음화를 해야 되니까요.
ก็คืออะไร ก็คือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะต้องทำพันธกิจโลกจะเชื่อมโยงกันเลยนะคะ
여러분이
ท่านทุกท่าน
기도할 수 있다면
ถ้าทุกท่านสามารถอธิษฐานได้
순례자는 모든 것을 수용해야 됩니다.
คนที่เป็นนักเดินทางจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามเขาจะต้องยอมหรือว่ายอมให้หรือยอมรับ ให้ยอมรับในทุกๆอย่าง
수용할 힘이 있어야 됩니다.
ต้องมีกำลังที่จะยอมรับ
더 중요한 것은 수용할 힘이 아니고 수용하는 것이 훨씬 유익합니다.
แต่สิ่งที่ สำคัญกว่านั้นไม่ใช่แค่ กำลังของการยอมรับ แต่ว่าการที่ยอมรับหรือยอมให้กับคนอื่นได้นั่นคือประโยชน์อย่างยิ่ง
요셉은 노예로 갔습니다.
สำหรับท่าน เหมือนโยเซฟไปเป็นทาสไม่เป็นไรเลย
상관없습니다. 감옥소에 갔습니다.
ติดคุก ไม่เป็นไรเลย
상관없습니다. 80년 만에 모세에게 굉장한 명령과 죽음이 다가왔습니다.
แล้วใน 80 ปีในตอนนั้นโมเสสได้
예, 출애굽기 4장 24절 자세히 볼 필요가 있어요.
ให้คำสั่งที่ สำคัญมาก แล้วเป็นช่วงเวลาที่โมเสสเนี่ยใกล้ตายแล้วอพยพบทที่ 4 ข้อที่ 24
바로왕에게 가서 내 백성에게 가서 피제사 드린다고 말해라고 해놓고는 출애굽기 4장 24절 하나님 모세를 불러가려고 했잖아요.
ใน
그렇죠?
หลังจากนั้นที่พระเจ้าบอกว่าให้พาประชากรของเราเนี่ยออกไปหาฟาโรห์นะแล้วก็บอกว่าให้พาประชากรเนี่ยออกไปถวายนมัสการพระเจ้าด้วยเลือด
여기에서 모세는 모든 결단을 내립니다.
แล้วในตอนนั้นก็อพยพบทที่ 4 ข้อ 24 ค่ะในตอนนั้นโมเสสพระเจ้าก็เรียกโมเสสไป
그때부터 어떤 일이 벌어졌습니까?
แล้วหลังจากนั้นเกิดการงานอะไรขึ้นอีก
여러분은 모든 것을 수용할 능력을 가진 것이
การที่เรามีกำลัง
순례자입니다.
ที่จะสามารถยอมรับหรือยอมให้คนอื่น ได้ในทุกๆ
아니, 다 수용하면 어떻게 됩니까?
เรื่องเนี่ย นั่นคือฤทธานุภาพนั่นคือการที่เป็นนักเดินทางจริงๆแล้วเราจะสามารถยอมให้ได้ทุกเรื่องได้ยังไง
초월하는 겁니다.
ก็คือ2ก็คือการอยู่เหนือ
수용하고 초월해요.
ต้องอยู่เหนือค่ะอยู่เหนือ หรือก้าวข้ามเรื่องนี้
아마 요셉이 노예로 가서 총리가 되는데 굉장히 고생을 많이 했을 거라고 생각하는데 그렇지 않습니다.
อย่างโยเซฟ เราอาจจะคิดแบบนี้ว่าโยเซฟเนี่ยไปเป็นทาสแล้วภายหลังถึงได้เป็นนายกแสดงว่าเขาคงลำบากมามากแต่มันไม่เป็นแบบนั้นเลย
성경에는 단 한 군데 요셉이 그런 기록이 없습니다.
ในพระคัมภีร์ไม่มีที่ไหนเลยแม้แต่ที่เดียวที่บอกว่าโยเซฟลำบากหรือเป็นแบบนั้น
약간의 한 군데는 있더라고요. 요셉이 뭐라고 말했나 하면은
มีแค่ที่เดียวที่โยเซฟ
감옥에서 나가는 장관 보고 나를 기억해 주십시오 이랬다.
บอก ก็คือในตอนที่โยเซฟอยู่ในคุกแล้วก็บอกให้กับหัวหน้าพนักงานเชิญถ้วย เสวย ว่าถ้าออกไปเนี่ยขอให้จดจำข้า
나가면 저를 꼭 기억해 달라 할 때 그 말은 힘든 표현도 될 수 있죠.
ซึ่งคำนี้ถ้าเรามาดูนะคะอาจจะแสดงออกมาในความที่ว่าเอ้ยเขาลำบากออกมาอย่างนี้ก็ได้
근데 요셉은
แต่โยเซฟ
이 장관은 요셉을 잊었더라라고 돼 있어요.
ในต่อจากนั้นก็มีบันทึกไว้อีกว่าแต่คนที่เป็นพนักงานคนเนี้ยกลับลืมโยเซฟไป
자, 여러분이 어떤 초월을 해야 되는 렘넌트에 가르쳐야 되는데
งั้นเราจะต้องอยู่เหนือหรือก้าวข้ามสิ่งเหล่านี้โดยอะไรแล้วเราจะต้องสอนแรมแนนยังไง
만약에 이 축복이 확실하다면
ถ้าเกิดว่าเราชัดเจนในเรื่องของพระพรนี้ค่ะพระพรตรงนี้นะเราจะสามารถ
초월할 수 있어요. 그리고 렘넌트는
ที่จะก้าวข้ามหรืออยู่เหนือได้
모든 것에 주는 답을 가지고 가라.
แล้วต่อมาค่ะเราจะต้อง ให้คำตอบกับเหล่าแรมแนนในทุกที่ที่แรมแนนไป
순례 자는 답을 가지고 가는 것이다.
คนที่เป็นนักเดินทางจะครอบครองคำตอบแล้วก็ไปนั่นเองขอให้เราค้นพบ
꼭 찾아내셔야 됩니다. 그래서
ฉะนั้น
금토일 시대 세 가지 뜰 들어가기 전에
ก่อนที่จะไปสู่ยุคของศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือสามลาน
여기 앉은 중직자분들, 목사님들, 사모님들이
ให้บรรดา ผู้นำฆราวาส
먼저 한번 준비를 해보세요.
ศีบาลแล้วก็เหล่าภรรยาศีบาลนะคะขอให้ทุกท่านรู้สิ่งนี้ก่อนแล้วให้รู้ก่อนว่าท่านจะต้องเตรียมอะไร
어떻습니까? 나는 지금 영적 문제를 치유받아야 되겠다 하는 분들
ยังไงอย่างบางคนตอนเนี้ย
먼저 한번 시작해보세요.
ที่บอกว่าเอ้ยเรามีปัญหาฝ่ายวิญญาณที่จะต้องได้รับการเยียวยาฉันขอให้ท่านเห็นก่อน
혼자 비밀로
คนเดียวโดยความล้ำลึกลองครั้งหนึ่ง
한번 시작해보라니까요. 나는 성경을 가만 보니까요,
เมื่อไปดูในพระคัมภีร์
예수님이 마지막에 하나를 남기고 가셨어요.
ผมเนี่ยเห็นสิ่งหนึ่งว่าพระเยซูคริสต์ได้เหลือสิ่งหนึ่งทิ้งเอาไว้ก่อนตอนที่พระองค์ก่อนที่พระองค์จะไปในตอนสุดท้ายพระเยซูบอกว่าทุกอย่างไม่
예수님이 다 필요 없다고 했어요. 다 버리라고 했습니다.
จำเป็นเลยทุกอย่างพระองค์บอกให้ทิ้งหมด แต่พระองค์พูดแค่เรื่องเดียว
하나만 얘기했어요. 보혜사 성령이 너에게 임하면 너에게 모든 것을 깨닫게 할 것이다.
ว่าถ้าพระผู้ช่วยหรือที่ ปรึกษามหัศจรรย์เนี่ยที่เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ร่วมกับท่านทั้งหลาย
예수님이 그랬죠? 그 언약 붙잡고
พระองค์จะสอน
40일 동안 하나님 나라 일을 설명했어요.
และทำให้ท่านทั้งหลายตระหนักในสิ่งต่างๆเองนั่นเองนี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์บอก
저는 그 언약 붙잡고 기도 시작합니다.
แล้วก็อธิบาย
혼자서.
ตลอด40วันเกี่ยวกับเรื่อง ของอาณาจักรของพระเจ้า
아무 답이 안 나와요.
งั้นขอให้เรายึดจับพระสัญญาค่ะแล้วเริ่มต้นในการอธิษฐานแม้จะอยู่คนเดียว
계속 했는데 어느 날
แม้จะไม่มีคำตอบอะไรเกิดขึ้นให้ทำอย่างต่อเนื่องวันหนึ่งคำตอบจะเริ่มเข้ามา
이 답이 오기 시작하는데 그때가 약
ในตอนนั้นส่วนตัวผมที่มีประสบการณ์ก็คือเมื่อ37ปีก่อน
37년 전이에요.
ที่ผมยึดจับพระสัญญาและอธิษฐานมาเรื่อยๆแล้วตั้งแต่ผมยึดจับพระสัญญาเนี่ยจนถึงตอนนี้
이 언약 잡고부터요, 그때부터 지금까지 그냥 정신이 없을 정도로 응답이 역사하시죠.
ผมได้รับคำตอบถึงขั้นที่แบบว่า แบบเยอะมากๆถึงขั้นที่แบบ
그리고 한 가지만 딱 후회가 돼요.
ว่าเหมือนไม่ได้แบบ
아, 이런 큰 역사 일어날 것을 내가 예상을 못하고
มีสติเลย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเสียดาย
준비를 많이 못했구나.
ผมไม่ได้แบบคิดว่าการงานพระเจ้ามันจะยิ่งใหญ่ ขนาดนี้แล้วทำให้ผมเนี่ยเตรียม
그래서 우리 렘넌트에게 그릇 준비시켜야 돼요.
แบบน้อย เตรียมยังไม่ พอเท่ากับคำตอบที่ได้รับงั้นเหล่าแรมแนนเนี่ยจะต้องสอนเขาให้เขาเตรียมภาชนะของเขา
많이 일어날 거니까. 그래서 여러분들이 이 시간을 가지시라.
ตั้งแต่ตอนนี้เพราะการงานเหล่านี้จะเกิดขึ้นการงานที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้จะเกิดขึ้น
그래야만 렘넌트에게 설명해 줄 수 있어요.
งั้นพวกเราเนี่ยถึงจะต้องมีเวลาที่3การจดจ่อ3การตั้งค่าแล้วก็ 3คำตอบเหล่าแรมแนน
여러분 생에 정말 최고의 시간표 되기를
ให้อธิบายให้กับเขา
예수 그리스도 이름으로 축복합니다.
งั้นขออวยพรทุกท่านในพระนามของพระเยซูคริสต์ให้ตารางเวลานี้จะเป็นตารางเวลาที่เยี่ยมยอดที่สุดในชีวิตของท่านทั้งหลายอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์
기도하겠습니다. 하나님께 감사드립니다. 오늘 우리 생의 최고의 시작이 되게 해 주옵소서.
งั้นขอให้วันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรา
내 인생의 도전이 시작되게 하옵소서.
ขอจุดเริ่มต้นของการท้าทายของชีวิตเราจะ เกิดขึ้น
정말 나를 바꾸는 시간이 되게 해 주옵소서.
ขอเป็นเวลาที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเรา
우리의 현장과 운명을 바꾸는 역사 일어나게 해 주옵소서.
ขอให้การงานของพระเจ้าที่จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมและทุ่งนาของเรานั้นเกิดขึ้น
이 비밀의 열쇠를 붙잡는 시간이 되게 해 주옵소서.
ขอให้เวลานี้จะเป็นเวลาที่เรายึดจับกุญแจของความล้ำลึกนี้
전 세계 살리는 세 가지 뜰이 만들어지게 하옵소서.
งั้นขอพระองค์นี้ทรงสร้างสามลานให้กับเราเพื่อกอบกู้ โลก
예수 그리스도 이름으로
เราขออธิษฐานทั้งหมดนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์
기도하옵나이다. 아멘.
อาเมน